านอาหารเป็นยาอันดับแรกเลยถ้าเป็นหูน้ำหนวกนะคะ พืชตระกูลถั่วธัญพืชทุกอย่าง โดยเฉพาะเม็ดมะม่วงหิมพานต์สามารถที่จะช่วยเสริมสร้างเซลล์เพื่อลดการอักเสบในช่องหูได้ อย่างที่สองก็คือใบแปะก๊วย จะเอามาทำเป็นอาหาร ก็สามารถที่จะช่วยป้องกัน ฟื้นฟูปลายประสาทในช่วงหูได้ อย่างที่สามหมอใบแปะก๊วยหาไม่ได้โอเค กระเทียม ในครัวของทุกคนมีแน่นอน กระเทียมมีงานวิจัยออกมาว่ามีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบ เชื้อแบคทีเรีย รับประทานยังไงล่ะคะหมอ กระเทียมช่วยลดทั้งคอเลสเตอรอลด้วย ก็คือถ้าเราเน้นถ้าจะให้เน้นเน้นเป็นกระเทียมไทย เอายังไงละหมอที่เห็นอยู่ส่วนใหญ่มันไม่รู้ว่ากระเทียมไทยหรือมันกระเทียมอะไรชาติไหนกันแน่ ถ้ากระเทียมไทยจะหัวเล็กค่ะ แต่ถ้าทุกวันนี้ที่เราใช้ตามร้านค้าจะเป็นกระเทียมมาเล สรรพคุณทางยาเนี่ยกระเทียมไทยของเราจะมีสรรพคุณที่ดีกว่า เพราะฉะนั้นการรับประทานถ้ารับประทานเพื่อลดคอเลสเตอรอลนะคะ ใช้วันละ 3-4 กลีบ เน้นเป็นรับประทานสดนะคะ แต่ถ้ายังไม่มีปัญหาอะไร อยากจะกินเฉยๆได้ไหมหมอได้ค่ะ ก็คือใช้ทำกับข้าว อาจจะผัดทำกระเทียมเจียว หรืออาจจะ ใส่ไปในแกง ได้หมด แต่ถ้าในกรณีที่มีปัญหาขึ้นมาแล้วต้องการที่จะต้านการอักเสบหมอแนะนำให้รับประทานสดโอ้หมอไม่ชอบกินกระเทียมเลยอะกินกระเทียมแคปซูลได้ไหมอะตอนนี้เขามีฮิตกระเทียมเขาเรียกกระเทียมอะไรกระเทียมดำหรือเปล่าหมอเรียกไม่ถูก หมออยากจะบอกว่า อันนี้พูดในฐานะที่จบ food sci มา คือสรรพคุณทางยาบางอย่างเนี่ย ถ้ามันผ่านความร้อน มันจะสูญสลายหายไป แล้วทำให้เราได้รับสรรพคุณทางยาได้ไม่เต็มที่ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นต้องศึกษากับผู้ที่เขาผลิตก่อนว่า เขาทำขึ้นมาเนี่ย จุดประสงค์ของเขาเพื่อที่จะช่วยอะไร เพราะเนื่องจากสมุนไพรแต่ละตัวเนี่ยสรรพคุณเยอะมาก แล้วเขาจะใช้ในการรักษาตรงจุดไหนหรือทำอะไร อันนี้ต้องศึกษาข้อมูลจากผู้ผลิตนะคะ แต่ถ้าในกรณีอย่างของคุณกนกออนเนี่ยเป็นหูน้ำหนวก กินกระเทียม ไม่ชอบอย่างน้อยๆดีที่สุดคือพริกน้ำปลา หั่นเลยค่ะ หั่นพริก หั่นกระเทียมซอยซอยซอยอาจจะใส่หอมไปด้วยยิ่งดีอร่อยเลย ใส่น้ำปลาลงไป อาจจะใส่มะนาวลงไปด้วยเพื่อเพิ่มรสชาติ หรือถ้าสามารถทานได้ก็อาจจะซอยแล้วก็โรยบนข้าวแล้วก็ทานกับข้าวไปตามปกติเลย ลองดูว่าอาการหูน้ำหนวกจะหายไปไหมนะคะ นอกเหนือจากกระเทียมตามต่างจังหวัดนะคะ ผักโขม ผักโขมจะเป็นผักโขมหิน ผักโขมหัดอะไรก็แล้วแต่ พวกนี้จะมีแร่ธาตุของสังกะสี ซึ่งจะช่วยฟื้นฟูแล้วก็โปรเทคในเรื่องรูหูของเราได้เหมือนกัน แล้วตัวสุดท้ายหมอเอามีตัวอื่นอีกไหมเอาที่มันหาง่ายๆกระเทียมที่กินไม่ไหว อีกอันหนึ่งที่หมอจะให้ไปก็คือขมิ้นชันค่ะ เพราะขมิ้นชันเนี่ยนอกเหนือจากจะมีคูคูมินแล้วเนี่ยมีงานวิจัยว่าสามารถที่จะต้านเชื้อแบคทีเรียได้ ต้องเข้าใจก่อนว่าการเป็นหูน้ำหนวกเนี่ยมันเกิดจากการที่เราติดเชื้อแบคทีเรียเข้ามา ขมิ้นชันก็เป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยรักษา ฟื้นฟูอาการหูน้ำหนวกของเราได้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลปรับพฤติกรรมง่ายสุดค่ะ ลดการปั่น cotton bud ลดป้องกันการที่น้ำเข้าหู แล้วก็ค่อยๆปรับระดับ เพื่อที่จะรักษาในเรื่องหูน้ำหนวกลองดูนะคะ เพราะแพทย์แผนไทยไม่ได้มีดีแค่การนวด แพทย์แผนไทย แพทย์ของแผ่นดิน หมอหมอก หมอยาทะลุมิติ